มากินข้าวบ้านป้าเด้อค่ะ อันนี้ลาบไก่เด้อค่ะ หมูทอด สเต็ก ผักปลูกอยู่สวนหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเก็บ อันนี้ข้าวเหนียวของโปรดเด้อค่ะ เอามากินข้าวนำกันเด้อค่ะบ้านนี้ มื้อนี้กลับบ้านเด้อค่ะ มื้อนี้กลับวอชิงตันเด้อค่ะ มาเก็บผักหลังบ้านของป้าแล้วก็มากินข้าวเช้าก่อนที่สิไปสนามบินเนาะค่ะ อายุลาสเวกัสเด้อค่ะ มาเก็บผักได้เด้อค่ะ มาซื้อผักได้เด้อค่ะ
บ่บ่ขาย
บ่ขาย ป้าว่าป้าว่าบ่ขายมาเก็บเอาโลดเด้อค่ะ อยู่ลาสเวกัส
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องนะคะ ในวันเดียวกันที่กลับจากไปเที่ยว Red Rock Canyon มานะคะ แล้วก็มาแวะซื้อยาแก้ปวดหลังให้ป้านะคะ เพราะว่าป้าแกไม่ค่อยสบาย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับที่มีกิจกรรมร่วม กันกับครอบครัวของป้านะคะ
Prepare to turn right.
เพราะว่าไม่รู้เมื่อไหร่จะได้มาเยี่ยมแกอีกนะคะ แล้วก็
I remember before around here,
คลิป ที่ต่อเนื่องมานะคะคือคลิปที่ไปเที่ยว
I didn't do anything yet.
Red Rock Canyon นะคะ
ก่อนแถวนี้นะคะลง
มันก็จะยาวนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่อยากที่จะตัดตอนเป็น
ก็เป็นดินธรรมดาเลยนะคะ ตอนนี้มีรั้วแล้ว
คลิปคลิปสั้นๆไปนะคะ มันจะไม่ต่อเนื่อง
Please turn right in five hundred feet.
ก็เลยทำเป็นคลิปยาวนะคะ ก็ขอแนะนำสำหรับใครที่อยากมาเที่ยว Red Rock Canyon นะคะ เนวาดาที่อเมริกา ที่ยังไม่ได้มีโอกาสมานะคะ
Now turn right.
ก็คลิปเดียวจอดทุกจุดให้ชมวิว
You will reach your destination in five hundred feet.
ทุกจุดนะ คะไม่ต้อง เสียค่าเครื่องมา
The destination is on the right.
นะคะ ดูจบคลิปเหมือนได้เที่ยวเองนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ
อ๋อ
มาเที่ยวบ้านป้าด้วย
Two hundred fifty-five now.
กันค่ะ
Next next from the the two story house.
You've arrived at your destination.
The destination is on the right.
Oh, here. ถึงแล้วนะ คะ
I don't know where we're gonna park. We have to park right in front of here.
สวยเชียวประมาณถึงแล้วนะคะ ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านป้าแล้ว Look at the lemongrass ต้น ต้นใบมะกรูดนะคะ ออกดอก Yeah,
Freezing.
Look, guys.
No mask.
No mask. Okay, we done. Woo. Okay.
Cold. It's raining.
กลับบ้านแล้วค่ะ วันนี้มากินข้าวคาบุกินะคะอันนี้
You can't really see it.
See the sun.
Turn left on Spring Mountain Road.
They got their own style property, huh? Look.
Yeah.
<laughs> Thai Chinese restaurant over there. There is Thai restaurant. กุ้งสยาม
แก้วบักเลนเอาบ่
บ่บ่เอา
อืม ปลาร้ามันจั่งได้อยู่โดน เอาน้ำหยัง
โอ้เอาน้ำเปล่า
น้ำเย็นแม่นบ่
บอน้ำธรรมดาไปปลาน้ำที่อยู่ข้างใน I go get it
อืออือเดี๋ยวแม่ป้าจะไปเอา
water. นี่แม่เอาน้ำอยู่นี่แม่
น้ำอยู่ไส
เนี่ย
อืออือบ่มีแล้ว
โอ้มาแล้ว
เดี๋ยวแม่ป้าจะไปเอา
นั่นมันเหลือสองขวดเอาเหลือหลายขวด เอามากินข้าวนำกันเด้อค่ะ มาลาสเวกัสมื้อนี้ได้กินข้าวเหนียวของแซ่บของโปรด ลาบไก่ ปลาร้าสับ หมูทอด สเต็กเด้อค่ะ แล้วก็ผัก ผักจานใหญ่เลยล่ะ แซ่บค่ะ อันนี้แซ่บแซ่บที่สุดเท่าที่มาทริปลาสเวกัสทริปนี้เด้อค่ะ อาหารมื้อนี้แซ่บที่สุด ฝีมือคุณป้าค่ะ
บ่แม่นแม่ป้าบ่แข็งแรงนี่นะไส้นัดบัดนี้ก็ปวดแขวนำปวดหลังนำโอ้แม่ป้าจ่องงองสามสี่มื้อแม่ป้าเป็นกินขวดจั่งซี้รึใส่แก้ว
กินขวดแบบนี้แหละง่ายดีคุณค่ะ Lock your water.
มันละคนบังคับให้แม่ป้ากินน้ำ คุณบ่มีน้ำในโตยายว่าซั่นกินน้ำ เอาน้ำไปเรียงกันสี่ขวด แล้วก็ไปจอบเบิ่งว่าแม่ป้ากินน้ำเบิดสี่ขวดบ่
กินข้าวแค่นี้เนาะค่ะ
ยามยาม
เดี๋ยวสิพาไปเก็บผักหลังบ้านหลังจากกินข้าวอิ่มเนาะค่ะเนาะ
ยาม อันนั้นบ่ขึ้นมันก็ดี
นี่สวนหลังบ้านป้านะคะ อยู่ลาสเวกัสดูผักแก งามมาก ปลูกครั้งเดียว ดูดูดูงามงามทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจะเก็บกลับบ้าน แต่บ้านที่นี่เขาก็จะติดติดกันนะคะ โอ้กระทิง
ใส่
ถ่ายวิดีโอเหรอเนี่ย
ท้ายเราติ
นั่นเด้ น้อยอ่ะ
ผู้เราเบิ่งดูหน้า เอาอันใดบัดนี้ เอาแบบใด
เอาอัน เอา เอาผักอันนี้
เอาอันนี้ตัด
บ่เอาหากมันบ่บ่ให้หากมันบ่
บ่เอาไปเฮ็ดหยังหากอะ
เอาหากไปใส่นั่นเด้
โอ้อันผักซี่นี่ติ
แม่นเอาไปไว้ถ้าหากโอ้มันบ่ขึ้นคือเก่าแล้วแม่ป้า
มันมีบ่
มันมีอยู่ หากเอาไปไว้ถ้าใส่อัน เขาขายหากพุ่นตัว
ฮะ
เขาขายฮอดหากพุ่นตัวซุมมัน
จังซี่บ่น่ะ
แม่น แม่ป้าเอาไว้นี่แล้วมันก็เกิดขึ้นอีกถ้าเราตัด ถ้าเราตัด
บ่ อันต้นใหญ่ๆจังซี่บ่น่ะ
หากมันเขาเพราะว่าเขาขายอยู่ในซูเปอร์เขาบ่ขายหากมันแม่นบ่นี่แม่ป้าเอาไว้จั่งซี้ก็ได้ใส่หากมันนั่นล่ะแม่น
น่ะ อืม นี่ จังซี่แม่นบ่
แม่น อุ้ย
เอาไปถอนเอาทำแม่ต้นใหญ่ๆนี่
หนาว ถอน
ฮะหนาว
นี่ค่ะนี่ ถอนเอาหากมาแล้วเด้อค่ะนี่เอาไปกับข้าวอยู่บ้าน โอ้ยมีแต่งามๆ
อ๋อมันจะมางามมันก็เดียวแต่นะ
ผักมีแต่งามๆมีแต่แบบอวบๆเด้อเด้อ โอ้ย
แม่ป้าบ่ออกมาหามือ มันงามหลายแล้วนะเนาะ
โอ้ยมันบ่ขึ้นดอกแม่ป้ามันบ่ได้ติดหากมันมาดอกช่างมันเถาะ
แล้ววันนี้ผักกาดเอาจังไดบัดนี้
ผักกาดติ ผักกาดก็เอาน้อยๆ
เอาเอาแบบใดเอาต้นจังใด
เอาต้นใหญ่ๆแล้วเนาะ อุ้ยหนาว
อันอันเอามีดอกบ่
บ่ บ่มีดอกบ่
เอาอันอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยจังเสียเอาสิบ่
เอาแบบนั้นล่ะเอาแบบนั้นล่ะ
แล้ววันนี้เอาอันนี้บ่
อันนี้คือผักหยัง
เอาผักกาดขึ้น
ผักกาดเงินเอาน้อยๆ
ที่เพิ่นไปเอาไปเฮ็ดส้มบ้านเฮาอะ
เฮ็ดส้มผักน่ะ
เออ
อ๋อ
เป็นนี่เหรอ โอ้
โอ้ยโอ้ย เย็นเย็น เอากล่องอยู่ไส นี่เด้อค่ะของฝาก ของฝากจากจากจากเวกัสเด้อค่ะ มาบ้านป้า มาหลังบ้านมาเก็บผักเด้อค่ะ เก็บไปกินอัน วอชิงตันวอชิงตัน หนาวหลายบ่ทันได้มีผักเด้อค่ะ หนาวหนาวหนาว
มาบ้านแม่ป้าผักหลายโพดลาสเวกัส โอ้โทษ
เกือบเกือบ
ฮาย
อ้าว
อ้ายมาเก็บผักเด้อ
ไผไผอยู่ลาสเวกัสเด้อค่ะ มาเก็บผักได้เด้อค่ะ มาซื้อผักได้เด้อค่ะ
บ่บ่ขาย
บ่ขาย
มาเก็บเอาโลด
ป้าว่า ป้าว่าบ่ขายมาเก็บเอาโลดเด้อค่ะ อยู่ลาสเวกัสเด้อค่ะ ได้เป็นกะละมังเหรอ
โอ้ยงามขนาด เดี๋ยวตัดไปให้อัน ป้าสีฟันเรา เอาเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันงามขนาด
เอาต้นนี้ย้ายมาป่าก่อนเดี๋ยวมันสิแก่ ต้นน้อยมันบ่ทันแก่เด้
กระต้นใหญ่นี่แหละที่แม่ป้าเขามาเนี่ย
ต้นน้อยปล่อยให้มันนั่นต้นต้นน้อยปล่อยให้มันใหญ่
กินดอกก็แซ่บดีนะ ป๊าด บ่คิดว่าผักมันสิงามปานนี้
ขนาดบ้านหนาเด้อนี่เต็มเลย
อืม
บ้านหนาๆแบบนี้มันมันควรที่สิต้นน้อยๆเด้แสดงว่าดินดี
ดินดีแล้วใส่ขี้งัวหลายไหม
โอ้พอแล้วล่ะแม่ป้ามันสิบ่มีหม้องเข้า สิบ่มีหม้องเข้ากระเป๋า
ฮะ
มันสิบ่มีหม้องเข้ากระเป๋า กระเป๋าเต็มนี่นะคะเก็บผักกลับบ้านนะคะ <laughs>
อืม
พอละ อุ้ยนี่นะคะ ได้ผักกลับบ้าน อุ้ย
โอ๊ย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 
ลมละ
ตายแล้วล้มแล้ว
นี่เด้อค่ะสวนหลังบ้าน สวนบ่กว้างดอกค่ะแต่ว่าก็ปลูกได้กินกินเหลือเด้อค่ะกินจนได้แบ่งเพื่อนบ้านเด้อค่ะ ปลาแล้วกินบ่หลายดอกแต่ว่าก็มักปลูก <laughs> สวนหลังบ้านน้อยๆสวนตั้งแดนนะคะสวนในเวกัสเด้อค่ะ
หลังบ้านกว้างอยู่เฮ็ดแผ่นนี่โอ
เออมันแพร่ดิโอมันก็เลยใหญ่มันก็เลยหมองนี้มันก็เลยแคบ
ออกมาไง เออมันก็เลย ปลูกเท่านี้ก็กินบ่ไหว
เออป้าเข้าเข้าบ้านแล้วพอแล้วค่ะ พอแล้วพอแล้วหนาวละ
แล้ววันนี้อันนี้เด้นะ
อิหยัง
ผักก็ กูดนี่
พูดอีหยัง
อันนั้นน่ะแล้วเบิ่งดู ต้นคะน้า
คะน้า คะน้าบ่เอาไหมป้าบ่เอาดอก
อืม อันนี้ก็แซ่บดีนะ
อันเดียวกันตัวนั้นน่ะ
บ่คนละแบบ
อันนั้นเคี่ยวอันนี้เคี่ยวนี่
เออ
อยู่บ้านกับอยู่บ้านมีอยู่มั้ง
เนี่ยแล้วเบิ่งดูแห้งเก็บแห้งขึ้นเนี่ย เอาบ่
บ่บ่เอา
เมื่อดีแล้วแม่ป้าสิได้แกงส้ม
อันนี้เอาไว้แกงส้มมาจากทางเหนือเด้อค่ะนี่ป้าแล้วบอกว่ามาจากทางเหนือ
อืม
อ่ะ
มาจากเชียงใหม่ นี่เห็นบ่แม่ป้าเอามาเสียบนี่มันก็ขึ้นจังซี่
ตะไคร้
ดอก
อ่า
อู้ยอ่ะแค่นี้ค่ะ ไปไปเจอกันวอชิงตันเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้กลับบ้านแล้วค่ะ
แถว
เนี่ย
Look at my uncle, super handsome uncle.
It's the video.
<laughs>
Yeah.
Yeah, you and your video.
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเห็นวะเดี๋ยวเบิ่งวิดีโออยู่เห็นวะ <laughs> This video. Yeah.
Your videos, your pictures, more videos, more pictures.
This is pic- this is video, then then I make picture.